ทะเลาะกันบ่อยอยากที่จะถอดใจทั้งที่ยังรัก เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักและยังแคร์คุณอยู่ไหม เช็คพลังงานใจของเขากันค่ะ ขอบคุณแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ Energy นี้เนี่ยเขาเองดูนิ่งๆนะ ไม่ได้ทำให้คุณเหมือนเมื่อก่อน มันอาจจะเป็นที่การที่เขาทำไปและเขาก็รู้สึกว่ารอดูผลว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคุณจะเห็นคุณค่ามันหรือเปล่านะคะ เขายังรักรังแคหรือเปล่า เขายังรักคุณอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนมันมีการถอดใจอะไรบางอย่าง อารมณ์เหมือนแบบว่าอยากที่จะเลือกไปทั้งที่ยังรัก เกิดอะไรขึ้นเนาะ พลังงานนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ย มันน่าจะมีเหตุอะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากอะไร เกิดจากที่ทะเลาะกันบ่อย เถียงกันบ่อย หรือมีปัญหามีประเด็นกันบ่อย เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่รักค่ะ เพียงแต่อาจจะไม่ได้ยอมเหมือนเมื่อก่อนเท่านั้นเอง เขายังรักคุณอยู่ แต่ความแคร์อาจจะลดลง เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ยอมคุณเหมือนเมื่อก่อนค่ะ